สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับช่อง IttimonTV กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เรามา collab กับ คนที่ชอบดักเดย์มากๆนะครับ
ใช่ สวัสดีครับผม
เรา ไปฟังเสียงเขากันนะครับ
โอ้ผมพูดไปแล้วนะ
<laughs>
ว่าไงครับโอ้ เลยโอ้ลืมไปเลยอ่ะขอโทษทีนะพอดี
ตอนนี้เรามีอาวุธหินอย่างเดียวเรายังไม่มีพวกเหล็กอะไรพวก
อ่า ใช่เอ้ยแต่เหล็กเต็มบ้านเลยเนาะผมบอกไว้เลยเหล็กเต็มบ้านเลยอ่ะ
ขอได้ไหม
ปึ๊บ เหล็กเราเยอะไม่ต้องห่วง นี่นี่นี่ไม่เท่าไหร่ <gasps> จะทำท่อ
ถ้ำแถวนี้เอ้ย
เราขาดกี่ก้อน
ถ้ำแถวนี้ไม่ค่อยมี
นี่ไงสามเอาไปเลยจุกๆมาเดี๋ยวเรากลับบ้านละทีนี้กลับเลย
โอเคครับ เราจะไปล่า Nether กัน
แค่นี้ละ
Let's go go
เมื่อกี้ตายแล้วพี่ตกลาวาเลยอ่ะ
ปื้ม
ก็ตกลาวาตาย
โอเคครับทุกคนเรามา
ใช่
Nether แล้วนะครับผม
ทำไมเรา
โอ้ย Piglin เรียบร้อย
ด้วย เราก็ลงลาวาเราก็ลงลาวาไปเลย
วาระสุดท้ายของเรา <laughs>
2,000 years later.
เอาใหม่เอาใหม่เตรียมตัวใหม่เมื่อกี้โดน Piglin
กดเสร็จกดลงลาวาได้
ใครก็ได้ช่วยหน่อยไม่มีอะไร
ลงลาวา
สรุปคือพี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ยผมไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
พี่กลับละกลับมาละกลับมาละ
เอาผมไปแล้วพี่กลับคืออะไร โอ้ย Piglin นะ
ได้แล้ว
ออกไป
มา
Piglin
อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้ย
อยู่ไหนแอลอยู่ไหน
เอา
ฮะ
สิ้น
บ้านใครนะ
เสียชีวี
บล็อกมา หานานมาก
64
ใช่
67กับ64 64
ตอนนี้ผมขุด netherite มาแล้ว64บล็อก
6 4 6 4
6 7
อันนี้คือมีใหม่ในช่อง
เฮ้ย
IttimonTV นะครับ 6 4 6 4 <laughs> เราจะสร้างมีใหม่
กดไม่ได้
โอ้โห map ไม่โหลดอันนี้คือ2ชั้ง
ทิ้งเลยครับผม
2ชั้งนะครับ map ไม่โหลด
นี่คือของที่เราขุดมา64บล็อก netherite นี่เดี๋ยวผมให้ดูมันเป็นยังไง นี่มาดู มันเป็นบล็อกอย่างนี้ ปึ๊บ นี่เป็นบล็อกนี้
เนี่ยเหรอ Netherite
นี่คือบล็อก netherite ใช่ netherite
อุ้ย คุณเทนมาพี่เทนมาเอาจะเรียกอะไรนี่
เทนมาแล้วคุณเทนพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวผมไม่เล่นเดี๋ยวผมเล่นด้วยผมขออาบน้ำก่อนแป๊บนึง
โอเค
ผมกลับมาบ้าน
Yo
ไม่มาเลย อ่ะ
actually in Scarity just walk in the wall.
ใครก็ได้บอกพอเพียงเพื่อนผมที ยังไม่มาเลย
เพื่อนเหรอ
ไม่รู้เขากลับบ้าน
เพื่อนพี่เหรอ
ใช่
นี่ไงมาแล้วไม่ใช่เหรอ นี่
ไม่ใช่อันนี้คุณเทน อันนี้คุณเทน
คนเนี้ยนะ
อันนั้นน้องผม
เอาแล้วสรุปใครกันแน่เนี่ย โอ้
<laughs>
<laughs>
น้องผมคือเพื่อนผมยังไม่มาเลยอ่ะ เขาจะเข้าดิสนะ
แล้วอันนี้คือ ตกแต่งดำๆมันนะ
เรามาทิ้งของข้างบนได้
เออ เรามานั่งชมรม
เดี๋ยวเรามาเผาแร่กันดีกว่ามาเผาแร่
คนป่า ระวังโดนเบอร์รี่อะไรไม่รู้อะลาดเบอร์รี่
ใครโดนเชอรี่ ใครโดนเชอรี่ ได้ยินเสียงใครโดนใคร
โอ้โหสองชั้งคือแบบ แหลกมากขนาดนี้ยังแหลกอะ
หลายชั้งมา แล้วก็ทำ netherite แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
ทำโล่ให้หน่อยได้ไหมอะโล่เป็นสิ่งสำคัญมาก
กำลังทำ อ๋อได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ ทำไม่ยาก ตอนนี้เตียงนอนเต็มตัวผมไปหมดแล้ว
Just walk. <laughs>
เอาไว้ไหนดิเตียงนอนเต็มตัว
เอาไว้ในเก็บของเอามาให้ผมมา
เอาบล็อกไม้ เตียงนอนผมมันเยอะมากเลยนะ
มีกี่อันเอาราวๆ
10 กว่า
แล้วทำไมถึงเมาส์ผมมันเป็นบั๊กอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
เอาเมาส์บั๊กแป๊บนึง เมาส์มันเด้งไปมา หายละ
เดี๋ยวผมเก็บก่อน ตอนเนี้ยเตียงนอนเยอะมาก โอ้เยอะมากเลยเตียงนอน
ตอนนี้ฮอปปี้หิวนะฮะก็เลยกินอะไรไม่รู้เป็นอย่างนั้น
นะ เจอ เอาดูเอาว่ามันเยอะแค่ไหนดูในกล่องนี้เลย จะได้รู้ว่าเตียงนอนเยอะแค่ไหน
ดู ในกล่องอันนี้ใช่ไหม
ในกล่องนี้เลยใช่
โอ้โห
นั่นแหละ
55 5อันเนี่ย5 4 21อัน
เยอะไหม เยอะไหม
เยอะมากเอาเลยละเมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ย
น่าจะบั๊กตรงนี้บั๊ก
ไม่ใช่หมายถึงว่าแป๊บนึง ผมอยู่ แป๊บนึงแบบโอ้
โอ้น้ำยากันไฟเราเยอะมาก
โอ้ย เอาผมไม่ได้จะกด โอเคกลับมาปกติ
เดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะให้กับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรา diamond มาก่อนโอ้โหเราต้องเสีย diamond เยอะด้วยดิ ตายตายตาย
โล่อยู่ไหนเอาโล่มา
เอาแล้วเพชรหายไปไหนวะ
อ๋ อนี่ไงเหล็ก
จำได้มีเหลือ
ขอยืมเหล็กนะขอยืมเหล็ก9อัน
เอาเลยครับเอาเลย
Thank you so much
งงเหมือนกันว่าเหล็กเอ้ยว่าเพชรหายไปไหนก้อนหนึ่งวะ
เราต้องไปขุดไม้อีกโอ้ยโอ้ย ไปฮะชีวิตคนบ้านบ้าน
สวัสดีครับเบบี้โอ้ ทำรอก่อนนานมาก มันจะมีสองเตานะเตาเดียวโอ้โหนานมาก
ใคร
อยากจะไปทางไหน
เป็นอะไรอ่ะ
คุณอิทธิมนต์คุณอยากคุณไปทางไหนอ่ะคุณอยากไปทางไหนระหว่างเขาไปตรง Happy Ghast กับเดินไป
แล้วอ่ะ
ชอบแบบไหน Happy Ghast หรือว่าจะเดินไป
Happy Ghast ก็ได้ Happy Ghast ดีกว่า
โอเค
แต่แป๊บนึง
ได้เลย
ขออันนี้ไม้ขอตัดไม้ก่อน
เอาไปหาทาง Happy Ghast
แล้วก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมมานะเข้าห้องน้ำแป๊บ
เกม อามาบาร์บี้เกิลอินเดโอเคครับทุกคนจังหวะที่พี่เขาไป เข้าห้องน้ำนะครับ ผมจะมาคราฟอันนี้กันนะครับผม จังหวะนี้ผมจะมาคราฟโล่กันนะครับผมเพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับเรานั่นเอง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เตียง นี่ที่ครับ โล่อันไหนคือโล่บร อ๋อนี่ไงโล่นี่โอเค เอามาใช้แค่นี้เองอะโอเค ทุกคนผมได้โล่แล้ว ได้โล่แล้วนี่ เป็นไง นี่คือโล่ฮัปปี้
โอเคมาละ
ได้โล่แล้วผมคราฟเองกับมือ
ดีมากครับผม เฮ้ยแล้วผมเอาเหล็กมาทำไมเนี่ยตอนนี้คุณอีกคนคราฟได้แล้วเก็บเลย
เวลาที่จะใช้โล่คือต้องกดคลานแล้วมันก็จะอันนี้
มาดูกันว่าจะได้สักกี่ก้อน
ระบบ iPad คืองงมากเอาจริงๆ
มา จะมาดูกันว่าจะได้สักกี่ก้อนเชียว
โอ้ my god คลิปยาวแล้ว8 นาทีมันก็ยาวแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง800กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อันนี้ไม่ยาวนะ